และนี่รถใหม่คันที่ หก ของเราในวันนี้ครับกับ Avatr ครับกับรุ่นย่อยใหม่นะครับที่ทำราคาย่อมเยากว่าเดิมครับกับ Avatr ศูนย์เจ็ด นะครับหรือ Avatr ศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับก็ถือว่าดีไซน์เนี่ยถ้าใครมองผ่านๆผมยอมรับเลยนะว่าโอ้โหแทบจะแยกไม่ออกระหว่าง Avatr ศูนย์เจ็ด กับ Avatr หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างก็คือในส่วนของนี่ครับชุดไฟหน้าตัวนี้ครับที่มันจะลากลงมายาวถึงกันชนด้านล่างครับแต่ถ้าเป็นตัววันๆเนี่ยมันจะยาวถึงมาแค่ตรงนี้นะครับตรงไฟตัดหมอก นะเออแต่ว่าก็ ถือว่าโดยรวมอ่ะ ดี เอ็น เอ มันคล้ายๆกันเกินไปนะครับผมว่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของของความสวยงามของเขาเนาะเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็อาจจะอยากให้มันยังดูหรูหราอยู่นะครับราคาเปิดตัวนะครับมีการสองรุ่นย่อยนะครับมีตัวขับเคลื่อนสองล้อหลังแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนต่าง สองแสน บาทเลยนะครับก็ต้องบอกว่าจะต่างที่อะไรบ้างครับอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของขุมกำลังนะครับ สำหรับรุ่นเริ่มต้นหนึ่งมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับกำลังอยู่ที่สามร้อยสามสิบแปดแรงม้าแรงบิดสามร้อยหกสิบห้านิวตันเมตรแบตเตอรี่แปดร้อยโวลต์นะครับให้ความจุอยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวสามารถสร้างระยะทางวิ่งได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน หกจุดแปด วินาที top speed อยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่นท็อปเนี่ยพละกำลังอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับแรงบิด หกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์เช่นเดียวกัน ขนาดความจุเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าสร้างระยะทางวิ่งได้น้อยกว่าอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน สามจุดเก้า วินาที top speed สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากัน เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับกับมอเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าระยะทางหดหายไปเพียงแค่ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้น การชาร์จกระแสตรงถือว่าสุดๆ มากๆนะครับรองรับสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เลย คือจะชาร์จแรงอะไรขนาดนั้น ผมคิดว่าชาร์จแบตไม่เกิน ยี่สิบ นาทีน่าจะเต็มแล้ว ดีไซน์ภายในถือว่าสวยมากๆครับ ประตูเป็นกระจกแบบ frameless ด้วยนะ และเบาะหนังข้างในเป็นหนัง Nappa นะครับ แล้วก็สามารถปรับแบบ Zero Gravity ด้วย จอแดชบอร์ดมีขนาดใหญ่รวมกัน ห้า หน้าจอนะครับ ขนาด สามจุดห้าจุดสี่ นิ้วส่วนออปชั่นความปลอดภัยและเทคโนโลยีก็จะมีมาให้จัดเต็มเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ปรับความเร็วตามรถข้างหน้าแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนรถยนต์ออกเลนและป้องกันรถให้อยู่ในเลน ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้ และกล้องมองรอบคันแบบ ห้าร้อยสี่สิบ องศา ช่วงล่างทั้งคู่ต่างกันนะครับ รุ่นเริ่มต้นจะเป็นช่วงล่างแบบโช้คธรรมดา ส่วนรุ่นท็อปสุดจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลม จะสังเกตได้ว่าด้านข้างตัวรถกระจกหายไปแล้วนะครับ จะเป็นการ render ภาพด้านข้างรถจากกล้องแทน